สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Bitcoin 2020 น้ำขึ้นรีบตัก พบกันวันนี้นะครับเป็นวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการฝากเงินในระบบคริปโต สกุลเงิน Ethereum นะครับ ของเว็บไซต์ oxi corperation นะครับ ต้องขอแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าหากเพื่อนๆจะไปหาใน list ของ HIP หรือว่ารายชื่อของ HIP ทั่วไปนะครับเพื่อนๆจะไม่พบนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์นี้นะครับเขาต้องการที่จะดันตัวของเขาเองด้วยธุรกิจของเขาเองนะครับ ด้วยทีมงานด้วยโครงสร้างของเว็บไซต์เองนะครับ จะไม่จ่ายหรือจ้างให้กับพวกที่มาขอรับการโปรโมทนะครับ ในเว็บไซต์นี้เขาจะมีโบนัสให้สำหรับใครที่เป็นสมาชิกแล้วก็โปรโมทให้ต่างหากนะครับ โอเคนะครับ เราไปสู่กระบวนการลงทุนด้วยเหรียญ Ethereum นะครับเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆเข้ามาที่ Login นะครับ ใส่อีเมล แล้วก็ใส่ password แล้วก็กด Login เข้าสู่หน้าบัญชีนะครับ เมื่อเรากด Login เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าบัญชีหลักของเรานะครับ เราก็มาดูว่าเราต้องการเติมเงินในสกุลเงินไหนนะครับ วันนี้ผมจะเติมเงินในส่วนของ Ethereum นะครับ เราอยากรู้ว่าแผนการลงทุนนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในหน้า My Account เราสามารถมาดูได้ในส่วนของ Presentation นะครับ เราเลื่อนมานะมีข้อมูลการตลาดให้นะครับ กดคลิกนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนมาดูนะครับ อยากรู้ว่ามีแผนการลงทุนอะไรบ้างนะครับ ก็เลื่อนมาดูอันนี้ผมจะให้ดูในส่วนของ Ethereum นะครับ ว่าเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ Ethereum เริ่มต้นที่ 0.1 นะครับ นี่คือขั้นต่ำในการลงทุนของ Ethereum นะครับ เมื่อเรารู้แล้วเราก็ทำการเติมเงินได้นะครับ ผมมีอยู่ 0.0245 นะครับ เรามาดูในส่วนของ Ethereum นะครับ เราจะเติมเงินเราก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ กดเครื่องหมายบวกแล้วก็เขาจะเข้าในส่วนของ Ethereum นะครับ เราก็เติมเงินนะครับ เราต้องการเติมเงิน 0.1 Ethereum เราก็กดเติมเงินนะครับ Replenish the balance นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เพื่อที่จะให้เราส่งเหรียญนะครับ มาที่บัญชีนะครับ เพื่อนก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าเงินที่เราต้องส่งมาเข้าบัญชีอะไรนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราเติมเงินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มาเช็คนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็มาเช็ครายละเอียดนะครับ กดคลิกนะครับ ตรง wallet เราจะเห็นว่ามีที่อยู่ wallet ตรงนี้นะครับ เงินที่เราต้องส่งมาเหรียญที่เราต้องส่งมาเป็น 0.1 Ethereum นะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า perform หรือว่าดำเนินการแล้วนะครับ จำไว้ให้ดีนะครับ 0xECF นะครับ ตัวนี้คือที่เราต้องส่งเหรียญเข้ามาให้เขานะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ Bitkub หรือ Satang Pro นะครับ เพื่อถอนเงินเข้าบัญชีตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเติมเงินเข้าไปแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่หน้าการถอนของ Satang Pro หรือว่า Bitkub นะครับ เอาที่อยู่ที่เรา Copy มานะครับ วางไว้กรอกที่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรา Copy ที่อยู่นะครับ มาวางไว้ในช่องการถอนนะครับของ Ethereum แล้วเราก็มา ใส่จำนวนนะครับ 0.1 Ethereum แต่ อย่าลืมนะครับ เราต้องบวกค่าธรรมเนียมไปด้วยนะครับ ค่าธรรมเนียมของเครือข่ายหรือว่า Network Fee นะครับ จะอยู่ที่ 0.003 นะครับ เราก็บวกเข้าไปก็จะรวมเป็น 0.103 นะครับ แล้วก็ เรามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องได้รับทั้งหมดตัวนี้จะเป็น 0.1 นะครับ นี่คือจำนวนเงินที่จะเข้าไปสู่ บัญชีของ Oxy นะครับ หรือ oxicorperation นะครับ แล้วเราก็มาใส่ 2FA นะหมายเลข 2FA แล้วก็กดถอนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตรวจสอบที่อีเมลของเรานะครับ คลิกเข้าไปที่อีเมลเพื่อจะยืนยันการถอนนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ เราก็ไปกดปุ่ม confirm withdraw นะครับ หรือยืนยันการถอน หลังจากนั้นในรายการถอนเหรียญนะครับ ก็จะมีการยืนยันแล้วนะครับ เมื่อสำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีหมายเลข Tag ID ขึ้นมาให้เราตรวจสอบ เราอยากรู้ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับ เราก็กดคลิกดูนะครับจำให้ได้นะครับว่าเลขที่บัญชีที่เราส่งไปเลขที่กระเป๋านะครับ address wallet ของ Ethereum ถูกไหมนะครับ ถ้าถูกนะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีของ OXICORPORATION ทันทีนะครับ ทีนี้เราไปดูหน้าเว็บไซต์กันนะครับ หน้าเว็บไซต์นะครับ เราก็จะเห็นว่าเงินได้เข้าสู่ยอด balance แล้วนะครับ นั่นก็คือเหรียญ Ethereum เข้ามานะครับ 0.1 นะครับ บวกกับตัวเก่า 0.0245 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราสามารถลงทุนขั้นต่ำได้นะครับ กระบวนการต่อไปก็คือการลงทุนนะครับสำหรับกระบวนการลงทุนนะครับ เราก็มากดที่เงินฝากของฉันนะครับ คลิกแล้วก็เลือกแผนการลงทุนนะครับ Standard นะครับเราก็เลือกช่องทางที่เราจะลงทุนนะครับ Ethereum ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 เรามียอด balance อยู่ที่ 0.1245 นะครับ เราก็กดลงทุนนะครับ ผมจะลงทุนทั้งหมดนะครับ 0.1245 เราจะได้กำไรทั้งหมด 0.1358295 Ethereum นะครับกำไรรายวันก็เป็น 0.0016185 นะครับ สำหรับการถอนนะครับ สามารถถอนได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา 10.00 ถึง 19.00 นะครับ GMT บวก 3 นะครับ นั่นก็คือมาตรฐานกรีนิชนะครับ เทียบเป็นประเทศไทยเราก็ประมาณบ่าย 3 ถึงเที่ยงคืนนะครับราวนี้สำหรับการจ่ายแล้วก็การถอนของวันทำการนะครับ เงินต้นจะคืนให้เราวันสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดลงทุนนะครับ การถอนขั้นต่ำนะครับ เมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์แล้วก็ประมาณ 10 US ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆก็คำนวณเอานะครับว่าจะสามารถถอนขั้นต่ำได้ต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับต่อวันทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเทอมการลงทุนแค่ 7 วันนะครับเราก็รันกำไรไปได้สำหรับคนที่มีทุนน้อยนะครับแล้วก็มีแผนรองรับหลายแผนนะครับเราสามารถทำได้นะครับเมื่อเราทำการลงทุนเรียบร้อยนะครับมันก็จะเข้าสู่หน้า Personal Turnover นะครับเราก็จะมาเช็คในส่วนของ Ethereum นะครับเมื่อเราเช็คในส่วนของ Ethereum นะครับก็จะมียอดเงินลงทุนนะครับ Active อันนี้คือในส่วนของการลงทุนทุกอย่างนะเหมือนกันนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสำหรับแผนแรกนะครับหรือว่าแผน Standard นะครับ ที่มีคำว่า Pure นะครับแผนตัวนี้1คนจะได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ให้ดูว่าจำนวนเงินสมมาพาควรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะไม่สามารถลงทุนได้อีกนะครับสำหรับแผนเบื้องต้นเราต้องขยับไปอีกนะครับก็ให้มันสมมาพาควรนะครับให้มันได้กำไรแล้วก็เราก็หยุดได้นะครับหรือต่ออีกแผนหนึ่งนะครับซึ่งเยอะกว่าก็ได้นะครับส่วนแผน250 US ดอลลาร์นะครับแผนที่ไม่ใช่เพียวนะครับแผนนี้ก็จะเข้าออกได้ตลอดเวลานะครับแผนนี้เข้าออกได้ตลอดเวลาสามารถต่อได้ตลอดเวลานะครับโอเคนะครับนี่คือการฝากในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนะครับหลังจาก24ชั่วโมงนะครับเราก็เก็บกำไรได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการฝากด้วยคริปโตเคอเรนซี Ethereum นะครับ ก็ให้เพื่อนมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับหากไม่มีทุนต่อนะครับก็สามารถใช้แผนทดลองนะครับ7วันได้นะครับหากเพื่อนต้องการที่จะไปต่อนะครับก็ใช้แผนต่อไปได้นะครับที่ไม่ใช่เพียวนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสามารถมาดูได้นะครับสำหรับการลงทุนในแผนที่มีคำว่าเพียวนะครับ1คนจะมีได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับนอกนั้นในแผนอื่นนะครับสามารถลงทุนได้ตลอดเวลานะครับ ต้องย้ำเพื่อนๆนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเราก็พิจารณาให้ดีนะครับสำหรับวันนี้คงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ